โอ้โหดูแบบนี้เลย
สาย
จะเป็นพวกอะไรอะนี่ผมเอามาเผื่อเฉย เผื่อมาให้ดู
ดูเล็กดูน้อย
อะไรพวกชิ้นส่วนอะไรเงี้ย
โอ้โห ทำไมมันมีแต่ของยามาฮ่าพี่
ผมรับของยามาฮ่าอยู่ครับแต่ก่อน
เบิกศูนย์ให้เขาอย่างเงี้ยพี่
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหแล้วหมดอย่างเนี้ยที่บ้านเหลืออะไรบ้างพี่
ก็มีแต่อะไรที่ผมก็กะเอาไว้ใช้เองครับ
อ๋อ
เหลือไม่เยอะแล้วรอบนี้ผมก็กะเคลียร์ๆไปไม่อยากเก็บไว้แล้ว เก็บไว้นานก็ไม่ได้ใช้
มันไฟรุ่นอะไรครับพี่
แยนฟิลาโน่
แกนฟิลาโน่
ตัว LED ครับ
โอ้โห
ไฟท้าย
มีไฟท้าย
ก็ไฟท้ายไฟหน้า
โอ้ไฟท้ายมีโอ
โอ้ของแท้นะครับแต่ว่าไม่มีกล่องไม่เฉย
ของแท้
แท้เลยครับแต่ว่ามีกล่อง